เอโยสวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Naked Bike เข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่นที่ยอดฮิตเหมือนกันเลยนะ มีแต่ลูกค้าถามหากันมาเยอะมากเลย เป็นรุ่น Honda CB 150R นะครับลูกค้านะ ตัวนี้สวยๆเลยนะ รถเดิมๆมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะ ชุดสีตัวรถนะครับลูกค้านะ เป็นสีขาวออกครีมๆหน่อยนะครับผมนะ สีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 150 cc นะฮะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผมนะ ท่อเดิมออกล่างสวยๆแบบนี้มี rack กับกล่องหลังมาให้ 1 ใบนะครับ แล้วก็ที่จับโทรศัพท์มาให้ด้วยนะ มาพร้อมกับไฟหน้า LED และโช้คหน้า upside down ครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะครับ โดยรวมรถพร้อมขับขี่เลยนะ เจ้าคันนี้นะ อาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะฮะ เลขไมล์เจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 53,000 กิโลนะครับผมนะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะลูกค้า ระบบไฟติดครบเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะใครที่หาอยู่รีบมาจับมาจองกันได้เลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ